Hello สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Cookierun Kingdom นะฮะวันนี้จะมาทำอะไรวันนี้ผมจะมาตามหาเจ้าคุกกี้เชลลิลี่ต่อวันนี้ผมบอกเลยว่าผมต้องได้แล้วป่ะเพราะว่าวันนี้จริงๆตอนแรกผมกะว่าจะดองให้ได้สัก 25,000 แต่ว่าเหมือนจะเก็บไม่ทันฮะมันเหลืออีก2วันหมดแล้วตอนนี้เพิ่งได้ 15,000 นะฮะเพราะว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เล่นนะฮะยอมรับเลยนะก็มาดูกันว่า15 roll นี้เราจะได้เชลลิลี่หรือเปล่าคอนเทนต์นี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคลิปนี้เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะอย่างน้อยได้เศษได้ตัวก็ยังดีละมั้งโอเคไปเริ่ม roll แรกเลยแบบทีเผลอไปดิแล้วมาด้วยไงทีเผลอ ปริงโอ้ กดแบบทีเผลอได้ผลก็เสมอว่ะ อุ้ยแล้วมา2ตัว เชลลิลี่หรือเปล่าเชลลิลี่หรือเปล่าจังหวะนี้ มา แล้วได้เศษลูกพรุนมา2ฮะเอาแล้วมาตั้งแต่ตัวที่2เชลลิลี่ โอ้โห epic ฮะ โอ้โห sparking ได้เลยได้เลยได้ sparking รู้เรื่องเลยฮะ โอเคหวังตัวที่2อาจจะเป็นตัวที่ดีกว่าหรือเปล่า อย่างน้อยถ้าให้ epic ก็ให้ epic ดีๆหน่อยเฮ้ย มา epic ตัวที่2ฮะ skip เลย ได้เข้าวายนะฮะ โอ้โหเกลือแล้ววันนี้เอ้ยได้2เศษสวย ไม่เกลือไม่เกลือได้2เศษไม่เกลือ โดดไปรอบนี้มีลุ้นฮะโดดมาตัวเดียว โอ้ไม่จ้องตาข้ามเลยฮะ roll ที่4โดดมาตัวเดียวยังมีลุ้นนะฮะไม่ต้อง skip ยังมีลุ้น โอ้โหไม่กระพริบตา เฮ้ยได้มา3เศษ หรือว่าเราจะเก็บเศษครบวะเฮ้ยเอาอยู่เอาได้นะได้นะตอนนี้เราเพิ่งเข้า roll ที่5นะมีโอกาสที่จะเก็บอีก10เศษครบนะทุกคน ทำไปเล่น เฮ้ยเล่นเนี่ยแล้วได้อีก3เศษเฮ้ยเดี๋ยวอีก7เศษเอง เฮ้ยมีโอกาสนะเนี่ยมาแล้ว roll การันตีมาจังหวะนี้ต้องเชลิลี่ได้ปะ ริงส์วิงส์เลย เชลิลี่เลยได้ปะ ตัวเดียวพอนะฮะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรกันนะฮะ ปึ๊บเปิดมาได้เป็นคุกกี้พ่อมดยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มายังไม่มามาช้าจังวะเฮ้ย ออกตัวท้ายมานี่ โอ้โหแล้วได้เป็นตัวแบบตึมๆฮะ มายังเนี่ย ยังไม่มาอีกเลยฮัลโหล มา epic หรือเปล่า ancient ไหม โอ้โห epic กู skip เลย <laughs> แม่หมาอะไรแม่ไอ้จิ้งจอกฮะ ไป roll ที่6โดดมาตัวเดียว โอ้โหไม่สบตาก็ skip เลยจังหวะนี้ roll ที่7หรือว่า 15,000 ที่เราเตรียมมามันจะไม่ได้จริงๆวะแต่แค่เอาจริงไหมแค่เราได้ epic นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะเอาและ epic ไง จังหวะนี้ โดดมา1ตัวฮะ หวังว่า roll นี้เราจะได้เป็นเจ้าเชลิลี่นะฮะ หวังว่าตลอดแต่จริงๆเราไม่ต้องหวังสูงเอาเชลิลี่หรอกหวังเก็บ7เศษให้ครบเนี่ยตอนเนี้ยขอ7เศษก็คือพอใจแล้วฮะวันนี้ แล้วมาแล้วไง ถ้า epic กูข้ามเลย epic กูข้ามเลย <laughs> ฟินองเซีย ก็ได้แหละได้อยู่แหละฟินองเซียยังใช้ได้อยู่ อ้าวแล้ว roll นี้การันตีไง สวิงเลยสวิงเลย กี่ตัวฮะตัวเดียวนะฮะ เอ๊ยยังมีลุ้นอยู่ตัวเดียวอะ มาดูกันนะว่าเราจะได้เป็น epic หรือ Ancient ถ้า epic ปุ๊บ skip ทันทีแต่ถ้า Ancient เราจะนั่งดูแอนิเมชันแบบ ภาคภูมิใจนะฮะว่าเราได้เชลิลี่นั่นเอง <laughs> เพ้อฝันตอนนี้เพ้อฝันมากเลยอะสุ่มมาดูแววไม่มีแววจะได้เลยฮะตอนนี้ ยังไม่มามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา Ancient โอ้โห epic skip เลยฮะลาเต้ อีก6 roll สุดท้าย เอ๊โอ้โหเกลือ เหลืออีก5 roll แล้วฮะ โดดมา2ตัวโดดมา2ตัว โอ้โหตาแดงข้ามเลยฮะ เหลืออีก4 roll โอ้ไม่นะ ตาหวานได้ไหมตาหวานได้ไหมอย่างน้อย ใจชื้นมานิดนึงอย่างน้อยมันก็ยังตาหวานวะ ตัวเดียวฮะตัวเดียว มาดูกันว่า roll นี้เราจะได้เป็น Ancient หรือ Epic แต่ผมคิดแล้วล่ะว่าคนดูตอนเนี้ยอุ้ยได้มาอีก3เศษ ผมคิดว่าตอนนี้คนดูก็คงคิดแล้วล่ะว่าผมคงจะได้เป็นไอ้นี่ได้เป็น Epic ทุก roll แน่นอนอะ แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่ามันต้องเป็น Ancient โอ้โห Epic ข้ามเลยฮะ โอ้โหอีหมาปลาขาวนี่มาทุกคลิปจริงๆนะเนี่ย roll ที่ roll เหลืออีก3 roll แล้วฮะ3 roll ร้อยนะแล้ว มาแล้วฮะตัว Epic นะฮะเฮ้ยไม่ตัว Epic ดีตัว Ancient มาจู เริ่มท้อแท้ เหลืออีกแค่3 roll เริ่มท้อแท้เหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้โห มายังไม่มาครับยังไม่มาในวันนี้ ได้เป็น ยังเป็นแค่แรเป็นแค่แรอยู่ มาแล้วไง ได้เป็น Ancient เฮ้ยเดี๋ยว ได้ Ancient
ข้าจำสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
เดี๋ยว แล้วมันออกไง แล้ววันนี้มันออกไง เอาดิ โจเอ้ยเมื่อวันนั้นมันเอาคู่จิ้นมันมาวันนี้ตัวมันมาเองเว้ยเอาดิ <laughs> มาแล้วครับรหัสผมได้เชลลี่แล้วเรียบร้อย ใครจะไปรู้ฮะสุ่มแค่ 15,000 จะได้ปะโถ
ข้าอยากรู้ความจริงของโลกใบนี้
วุ้ถ้าอย่างนี้ผมสุ่มการันตีได้นี่ผมได้เป็น1ดาวเลยนะเนี่ยโอ้โหเสียดายว่ะ โอ้โห ได้มาแล้วเมื่อกี้เชลลี่โอ้โห หาตั้งนาน โอเค โอเคนะตอนนี้เหลืออีก2 roll ใช่ไหม2 roll สุดท้ายผมหวังว่าเราจะได้4เศษนะฮะอันนี้คือหวังไม่หวังเอาตัวแล้วฮะใจชื้นแล้วฮะหวังเอา4เศษดีกว่าตอนนี้นะถ้าได้4เศษก็คือได้1ดาวฮะและไม่กระพริบตาเรียบร้อยเกลือนะ roll สุดท้ายปกติ roll สุดท้ายของเราต้องตาหวานหรือเปล่า ประจำช่องเราอยู่แล้ว โอ้โหตาแดงเรียบร้อย เกลือเลยฮะแต่ถามว่าเกลือไหมไม่เกลือฮะได้เชลลี่มาแล้วเย้